เอาพี่เขานะ แล้วเครื่องพี่เขาไม่ดังเนาะสองจังหวะเนี่ยพี่
สองจังหวะ
เออ
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
กุญแจรถพี่ไง
เนี่ยไอ้ฝูงไอ้สาก
อ๋อ
ซ้าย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 
มันไล่อยู่พี่ เห็นไหม
เนี่ยพี่ออกไปนี่
อ๋อเหรอ
ไอ้สากมันไล่ลูกปลา
พี่รัฐเลี้ยวซ้ายไป ผมกลัวพี่รัฐไม่เห็นว่ะ
รอด
จะไม่เล่นเบรกหนักก็ไม่ได้ไม่งั้นไม่รอด
ไม่ได้กด spool เลยจังหวะนั้นอ่ะ มันไม่กดไม่อุ้ยอุ้ย
นั่นแหละ ขอเพลินๆ
อืม มันไม่กด spool ไม่ได้เลยเพราะแม่งแบบ คือมันเป็นคานอย่างนี้แล้วก็เป็นเสาขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมันมุดแบบอย่างเงี้ย
อุปสรรค
โอ้โห
แล้วไม่ลังมันออกมาให้ได้แม่งมุดไปยาวเลยทีนี้
โดนแล้ว
โดนแล้วกระดกกระดกกระดก
โกงไงเกี่ยวหนวดปลาหมึกไม่ได้
อ๋อเกี่ยวไปหน่อย
<laughs> โอ้
นี่ไงมาแล้วกู
นี่ไ
ย
เรา
งปลดล็อกจนได้
นี่ไงพี่
ปลดล็อกจนได้
ไม่ไหว
มาแล้วครับ
หนีบเลย
น้ำไม่แรงวะแต่ต้องใช้เบาๆ
กันพลาด
โอ้
หนีบยาก ไอ้เรียบร้อย
ไฟดีด้วยเดี๋ยว
ฮะ หลุดเหรอ
ยังไงวะ
เข้าอย่างเงี้ยหมดสิทธิ์หลุดเลยอ่ะ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ไม่เหยียบตัวยาวๆไป
แหกไป
แหกไป
<laughs> ขอบคุณครับ
ช่วงจังหวะน้ำตายปลามันก็จะไม่ค่อยกระเตื้องเท่าไหร่ เฮ้ย แรงดีอยู่ พี่ลองเปลี่ยนสีไหม
อืมเดี๋ยวลอง
ลองเป็นสี
แป๊บ
อันเนี้ยสี แต่ผมก็ใช้สีดำอยู่นะนี่
อืมได้เดี๋ยวผมหยิบเอง
พี่หยิบเลยนะ โอ้สายเซเว่นซีมันไม่ดีเลยเปื่อยแล้วเนี่ยชาร์จดูดิ
จริงเหรอ
เออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งปิดนะ
เอ้ยโดนแล้ว
ดูนะพี่
ไอ้นัดโดนแล้วเว้ย
พอบอกจะบอกพอจะบอกเปลี่ยนสีปุ๊บเอาแล้วโดนแล้วโอ
วาย้
ยอันนี้อร่อย
ไอ้สีคนเนาะ
ข้างไก่ข้างเหลือง
สีกุลครับ
เฮ้ยอย่าดิ้นเนี่ย
อย่าให้ผมยืนนะ
ถ้ามีมีดคมๆอ่ะแล่ปลาดิบเลยพี่ไอเนี่ย
อย่าให้ผมยืนนะบอกเลย
ทำไม
เมื่อย
เออ
เฮ้ยเกือบตกน้ำ
โยนมานี่เลยพี่
อุ้ยโทษโทษโทษ
โดนหางมัน เนี่ยแหละไอเนี่ยแหละผม
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว
เออลงปุ๊บมันดึงบึ้ดเลย
ทัดลูกข้อไอ้ข้อ
เอ้ย
เฮ้ย
โดนอีกแล้ว
อะไรวะ
อุ้ยใหญ่ด้วย
ฝูงเข้าว่าวะพี่โจ๊ต
เออฝูงมันอยู่ตรงนี้รัด
เอาไม่ใช่ใหญ่เว้ย
พี่ระวังนะ ปึ๊บ เรียบร้อย เนี่ยสองหน่วยติดแล้วเนี่ย
เอาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย
รอไซโลอยู่เนี่ย รอไซโลอยู่เนี่ยทัด
เฮ้ย เดี๋ยว เพี้ยว ใส่ตัวเองมาวุ่นวาย
แล้ว
โอ้โห
คลายเบรกให้หน่อย คุณเรา เฮ้ย อุ้ยเห็ดโคน
โอ้
เฮ้ยมายังไงเนี่ยเกี่ยวมาได้ไงเนี่ยเห็ดโคนเนี่ย จริงๆมันต้องมีฝูงใหญ่เลยนะเนี่ย เพราะว่ามันกินทีสองตัวอย่างเงี้ย
อุ้ยโดนแล้ว
โดนแล้วเป็นไงล่ะมันต้องมีฝูงใหญ่ โดนแล้วโดนแล้ว
โอ้ยใหญ่ด้วยเป็นไง
พี่โดน หาปลาอะไรวะ
เอ้ยมึงอย่าลง
เขินอยู่คนเดียวเนี่ย
ไอ้เหี้ยฝูงเข้า ไอ้เก็บปลา
ไปเก็บก่อนเลยพี่โยนไว้ตรงนี้ก่อนเลย
ไม่เดี๋ยวมันลงใต้เรือ
งัดไปสอง
โอ้ หมด อ่าวไทย
โอ้โห
เออมันต้องตีได้ระยะหน่อย
โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อุ้ย
เอ้ย
โอ้โห
อะไร
โอ้โหนี่ไงนี่ไงใหญ่ด้วยเอาดิดิ
ใหญ่หรือต่อ
ปลานี่แหละใหญ่ด้วย
มาแล้วเนี่ยมาแล้ว
ไอ้เหี้ยติด
โอ้ยเอาแล้วอ้อมเสา
มึงจะไปเกาะทำไม
พี่ต้องปล่อยสายให้มันโอ้ยออกมาแล้ว
โอ้
โอ้
เออ
ยเฮ้ยไฟดีเว้ย
โธ่
โอ
ไอ้เราก็ว่าเอ๊ะทำไมอ๋อแม่งเบ็ดผิด
ใจอยู่
นี่
มันอยู่ตามยอดไม้นะ
แม่งไม่โคตรดีนะ
เออ สนุกดี
โอ้โหแล้วตัวใหญ่เป็นว่าครึ่งโลนะ ของอร่อยอะ ทอดขมิ้นนะพี่นะ คือเราอย่างเงี้ยทอดขมิ้นนะแต่คือเราได้น้อยไปหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวก็ตอนขาเข้าไง
อืม
ตอนขาเข้าเผื่อเราไปโดนกัน
ฝูงนั้นยังอยู่เลยฝูงนั้นยังอยู่เลยกัดของผมอยู่ ไม่อยู่ น่ะยังกัดอยู่เลยนะ กัดไม่โดน โอ้โหตัวน้อยเดียวนะ
อุ้ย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 
โดนแล้ว อยู่ไหม
อุ้ยอยู่ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยสู้สู้เถียง อุ้ย อุ้ยใหญ่ว่ะ
แม่งใช้ปลาทูเลยนะพี่
อืม
ปลาทูแข่งใน25
เออ ของพี่ต้องไซส์นี้
เย้
<laughs> ได้หน่อย <laughs> ได้หน่อย ขิงด้วย
ตรงไหนวะเหยื่อโอ้ยเหยื่ออยู่นู่นเลย
เฮ้ย มา ไอ้ฮี โอ้โหเฮ้ย
โอ้โหเอาเรื่องไว้เอาเรื่อง
ตัวนี้แม่ง
เอาเรื่องไว้เอาเรื่องโอ้โหติดข้างมานี่เอง
ผมกัดไม่ติดอ่ะ
กระสูบใหญ่ กระสูบใหญ่
โดน
เอาอีก หลุดเลย
เอา หลุดเลย
<laughs> อ๋อรู้แล้ว ครับพี่ปั่นแล้วเจิกเร็วอ่ะแม่งตามแต่ไม่เอาแต่พอหยุดแล้วยก
เร็วมั่งช้ามั่งอะพี่เร็วมั่งหยุดมั่งอ่ะมันจะกัด
เออแม่งกัด พอหยุดแล้วยกช้าๆหน่อยอะแม่งกัดเฉยเอาขาด
ขาดได้ไงวะ
เมื่อกี้ไงสี PE Job หรือเปล่า
ได้
เราเมื่อกี้เราหลุดเฉยเลย
จริงเหรอ โม้อีกแล้วเราเนี่ย ต้องใช้เบอร์ 3,000
แจ๋วเลย มันตียากด้วยไม่ใช่อะไรตีข้ามหัวทัดตลอดเลยเสียว พันปลายไกด์มานี่ปักเข้าเบ้าตา <laughs> เหงาเลย
โอ้ยพี่จุ๊บพี่จุ๊บ
ผมต้องแกะ
โอ้เดี๋ยวต้องเอาเบ็ดคันนั้นออกด้วยครับ
อ๋อ
ดู
ว้า
ไซเบอร์ไงรู้จักเปล่า
อ๋อ
อะไรวะมาดูดิ
โอ้นั่น
ไม่ใช่ เป็นแกงอะไร
โหตามมาเป็นฝูงเลยอะ เยอะมากอะ
ไอ้สากมันไม่มาเลย
หรืออาจจะอยู่ใต้นั้นแล้วกินอิ่มแล้วอ่ะ
อืม
เยอะขนาดนี้ อะไรยังไม่ได้ก่อเลย อุ้ยเยอะเกิน เอาเรา แล้วหมอจะมาถอนไม่ขึ้น
ไม่มีใครสนใจหรอกอย่าไปสนใจ ไม่เป็นไรหรอก ให้พี่รับได้ตรงนี้ก่อน
ตัวเล็กอย่างนี้
ของแรเลยตรงเนี้ย
ไซส์ baby
อุ้ยตามมาเป็นฝูงใหญ่เลยอ่ะ
มา
เฮ้ยใหญ่อยู่ เฮ้ยแจ๋วว่ะ
ปลามันอยู่งั้นจริงอะมันว่ายตามมามันก็มากันอีก
อยู่แนวนั้น
โดนตรงนี้แหละพี่รัตแต่กอมาแล้วปั๊บ
นั่นไง
ไง
นี่ไงนี่ไง
ยอดนิดเดียวเอง ดึงเข้าไปได้พี่ดึงเข้าไปปลดได้ เชือกถึงอยู่
เชือกไม่ถึงแล้วสมอง
หลุดแล้วหลุด
ไม่ถึงแล้วเหรอ
เฉยเลย
แล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว ประสบการณ์ เรื่องดึง
เอ้า
ให้หลุดต่อ
หลุดแล้วเหรอ
เยอะประสบการณ์เยอะ <laughs> skipping นี่แม่งติดชิบหายไว้ปวง
ใช่โคตรติด skipping เบ็ดชอบเปิด
เฮ้ยมันถ้าเข้าไปข้างในอ่ะ มันต้องกอช้าๆเลยนะ ถ้ากอไวเบ็ดเปิดติดทุกคนเลยโอ้โหพี่ เดี๋ยวเรือเข้าอีกแล้ว แต่พี่ติดน้อย พอผ่านอุปสรรคจะไม่กอเร็ว โอ้โห
ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง เขาเรียกปิดเบรกสู้รู้จักเปล่า แม่ทะเลาะกับปลาเล็ก <laughs> จุด <laughs> ทะเลาะกับปลาเล็ก ไม่ต้องวิ่งจ้า เรียบร้อย
นก
อยู่ที่ตรงนี้มันมี
สวยมากเลย ดูดิ เสร็จนกหมดอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แค่
ลงแขกลงแขก โอ้โห
ขึ้นมาดิอุ้ยหลุด อุ้ยขาดเลย
นี่เนี่ยตีใส่นกแม่งเลย ว้าโอ้ใหญ่
เดี๋ยวขอพวกเราก่อน
โอ้มากันเต็มเลย ใครโทรบอกวะ
ฟ้าเปิด ว่าไง
หรอครับ ครับ ครับ ครับสักครู่นะครับ
ใช่ใช่ไหม
ปลาติดกำโอ้ยพัน เอาหลุดแล้ว
ขาดกับเขาไม่ได้เหยื่อเนี่ยสุดจริง นี่ยกโทอีก
อ๋อ เธออยู่หน้าบ้านป้า ครับ3 4 7
อืมอืม อืม
เออใส่ ได้จะใช้เลย
แกงนั้นมาแล้วพี่จุด
ฮะ
สองลำ เอาอีกแล้วพี่มุมเดิมเหรอ
หาเรื่อง
ไม่ทันตัวเล็กหรอกพี่โคตรเยอะเลย
ตัวเล็กอ่ะจริงๆอุ้ยอุ้ยนี่ไง ดิ้นดุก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  ให้มันเป็นตัวล่อให้ตัวใหญ่มาแต่ยังว่าเหยื่อใหญ่ชิบหาย
พี่ได้ไปห้วยปือยัง
กุเลาไม่มีอย่างอื่นเลยพี่ เชื่อผมเรียบร้อยแล้วตัวใหญ่ด้วย
ร้อยเข้าแล้ว ยกเลย
โอ้เบ็ดตัวเล็ก
ยกเลยพี่
เอาเลย
อ๋อนั่นแหละ
โอ้โหยก
เอาไปกินอาจิซะงั้น เอาไงแปะเลยเปล่า
นี่มัดนี่เลย เราตีเอา
ใช่
เมื่อกี้พี่ได้ตรงไหนตรงนี้ใช่ปะ
เนี่ยตรงกลางนี้เลย
เฮ้ย เราต้องมัดถอยไปมัดตรงนู้นสิเพราะว่าลมพัดออกมานี่ใช่ป่ะ
ระวังนะระวังนะ
มัดหัวนู้นดีกว่ามั้งพี่ยศ
แล้วตีไปทางโน้นน่ะ
ได้
แล้วกระดกกระดกเนาะ
เราเจอฝูงมาแล้วตอนเนี้ย
เต็มเลย
เจอก่อนรวยก่อน
โยน
ไม่ใช่ ไม่ใช่คุณเรา เออ ไม่ใช่อ่ะ
สายตึงมือ เปลี่ยนก่อน
แต่กะจิไอ
อ๋อ
เข้าข้างนี่เอง
มาอยู่โอ้โหภาพสวยด้วยพี่น้อง
โอเค พี่จุดล้วงไปอ่ะไม่เจอตัวหนึ่งใช่ไหม ต้องเอามาอีกตัวหนึ่งตัวใส่เข้าไปให้มันดันอีกตัวหนึ่งออกไป
จริง
ไปพี่เรื่องดีหมด
นะครับ ขึ้นมาอีกตัวแล้ว
ครับเก็บลงเก็บเรืออีก
โอ้แสงสวยด้วยตอนนี้
ได้เลี้ยวเข้าอ่างศิลาปะ
ไม่ได้เลี้ยว
ตรงมามันให้มาลงบางแสนแล้วย้อนขึ้นมา
แล้วก็ทางลัดมาทะลุอู้ใหญ่ครับตัวนี้
โอ้ยเฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อย่ายอมมันพี่ปิดเบรกไว้ให้หมดเลย
โทปี้
เอาเว้ยพี่เอาเว้ย
เอาโห
เอาเว้ย
ย
พาไปติดอะไรไม่รู้อะ ตอนเนี้ย
กระเบนแดกเอาไม่ได้นี่วะทบกระเบนไม่เอา
ไม่ใช่มันพาไปติดอะไรไม่รู้
โอ้โห
มันลากพาไปติด
เข้ากำข้างในแน่เลย
เข้ากำ
ยังลูดขึ้นอยู่ยังลูดโอ้ยกด
ปลายังอยู่ไหมเนี่ย
กลับบ้านดีกว่า
ถ้าไม่ขายในเต็มนะนี่
โอ้ยเปิดปลาให้ดูหน่อยสิ
เอาเดี๋ยวเอาตัวใหญ่ออกมาเรียงดีกว่าพี่
นี่แหละเปิดเขียนเลี้ยง
เดี๋ยวพี่
นี่ ครึ่งกระติกนะครับยังไม่ใส่ เราครึ่งหนึ่งได้ เทียบน้ำหนักกันนะ
อ่า ถังไม่ใช่50 ลิตรนะเนี่ย
ก็มีประมาณ60-70 ตัวได้มั้ง งูนี่
อย่างนี้ต้องทำปลาเค็ม
<laughs> แบ่งแล้วนี่กินกันเป็นอาทิตย์นะกว่าจะหมด
ปลาเก่าผมยังไม่หมดเลย
<laughs> โอเคงั้นปิดทริปนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย